สีขาวทิ่มสูง สีแดงเดินโคน สีขาวขึ้นเบี้ยสูงถาวร สีแดงขยับเบี้ย สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงทิ่มเบี้ยจับโคน สีขาวถอยโคน สีแดงถอยม้า สีแดงเตรียมแก้เบี้ยสูง สีขาวจึงกินเม็ด สีขาวขยับเรือ สีแดงเริ่มเข้าโจมตี สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงทิ่มเบี้ยเข้ามา สีขาวกิน สีแดงกิน สีขาวยังกินต่อเนื่อง สีแดงใช้โคน สีขาวจึงถอยขุนหลบ สีแดงกดโคนเข้าหน้าเม็ด สีขาวเอาม้ากินโคน สีแดงเอาเรือกินบุกเข้ามา สีขาวถอยม้าจับเรือ เรือต้องออกข้าง สีขาวจึงเดินเม็ดไล่ม้า สีแดงขยับโคนหนีเรือผูกม้า สีขาวจึงกิน สีแดงใช้โคน สีขาวเดินโคนไล่เรือ เรือแดงขยับหลบ สีขาวลุก สีแดงถอยหลบ สีขาวจับม้า สีแดงกลับมาผูก สีขาวลุกอีกครั้ง สีแดงใช้เรือปิด สีขาวจึงกินแลก สีขาวกินเบี้ยอีกตัว สีแดงใช้ม้า สีขาวเดินม้าไปถามต่อ สีแดงถอยม้ากินโคนฟรี สีแดงขยับม้าผูกเบี้ย สีขาวจึงหงาย สีขาวเริ่มขยับม้ากดดันพื้นที่ สีแดงตีลุก สีแดงใช้เรือลุกอีกครั้ง สีขาวปิด สีแดงใช้ม้ากินโคน สีขาวขยับขุน สีขาวเอาม้ากินโคน สีแดงใช้เบี้ยหงายกิน สีขาวเอาขุนจับม้าจับเรือ เรือแดงยืดออกผูกม้าไว้ สีแดงกินเบี้ยหงายสีขาว สีขาวใช้เรือกินเบี้ย สีแดงใช้เรือกิน นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 และสีแดงปิดเกม ลุกจน